มาดูสวนนาเกียรตินะครับ ยางหกร้อย
หกร้อยรุ่นเก่า
หกหกร้อยโบราณป่ะ
หกร้อยโบราณ
ร้อยโบราณท่านได้ไปขายอยู่นี่
หกร้อยสกย
หกร้อยสกย สวนนาเกียรติ
ต้นน้อยๆเด้นี่
ต้นน้อยๆก็ได้ขายอยู่ ออกไหลตามมีดอยู่คือเก่า
ไหล ปานบ่ได้กรีดเนาะมื้อเช้านี่
โอ้ย
ต่อท่าอยู่
กรีดเมื่อเช้านี้ได้นะครับเนี่ย บางมือก็ไม่ได้กรีดแต่กรีดเมื่อเช้า เพิ่งกรีดเมื่อเช้าไปบ่เนี่ย โอ้ยมึงเนี่ยหัว มาขออนุญาตนะ มาให้รีวิวให้ เอฟ ซี ได้กล้องใหม่มาด้วยนะ ได้กล้องใหม่มาด้วยก็เลยมา จะให้มารีวิวให้
น้ำข้นดีเนาะ
อืม
ขนาดอันนั้นมันยังบ่ทันได้ออกเต็มที่
บ่แม่นหน้าออกไปเลย สีดน้ำมักมาจากเถื่อแล้ว
ฉีดน้ำหมัก
หลายเถื่อแล้ว
สามสี่สี่เทื่อแล้ว
สี่เถื่อ ดูแลมาตลอด
ตะแล้งเทื่อนึงแล้วก็มา ฝนตกรอบแรกเทื่อนึงแล้วมาฉีดอีกจัง
สวนนี่ บ่เคยใส่ยาเร่งมันบ่ตั้งแต่ปีนี้มาเนี่ย
ปีนี้มาบ่ยังบ่ใส่ยาเร่ง
ปีตะเก่าน่ะใส่อยู่
ใส่
<laughs> เพิ่งกรีดไปเมื่อเช้านี้แม่นบ่เนี่ย
ฉีดมื้อเช้านี่
ผมมาขอร้องให้เพื่อนนั่น อันกรีดให้เบิ่ง อืมกรีดก็งามอยู่เด้น่าเกลียดนะ อืม ขนาดเพิ่งกรีดเมื่อเช้ายังออกเต็มหน้าคือเก่าเนาะน่าเกลียดเนาะ
อืม น้ำยางมันดี
อืม บำรุงดี บำรุงดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ กรีดสองหน้าไปได้ข้างล่างข้างล่างจะหมดเลยมาเปิดหน้าใหม่
ข้างล่างบ่กรีดกรีดแต่ข้างบน
อืมกรีดแต่ข้างบน
ข้างล่างนะ
ขอให้ มาดูหน่อย โอ้ยน้ำยางค่อยมักเด้ ไหลจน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 อยู่ อืม น้ำหมักสูตรสองของจานต้นนะครับ ขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะฮะ อย่างที่ย้ำประจำนะฮะ ปลูกยางพาราทั้งทีก็ต้องบำรุงทั้งสองทางนะฮะ เหมือนคนนะฮะ
คันเราฉีดดู๋ๆต้นมันก็ดำดีเดะ
ต้นเนี่ยมันดำเนาะเหมือนมีออร่านะต้นดำแบบต้นผิวเนี่ยเนาะ เหมือนคนต้องกินข้าวกินปลานะฮะ
อืม
อืม
แตกกาบดี
อืมตกสะเก็ด คนต้องกินข้าวกินปลานะฮะเหมือนต้องใส่ปุ๋ยเคมีให้
กรีด
ควบคู่กับปุ๋ยคอกนะครับ
เบิ่งอีกจักต้น
เบิ่งจากต้น
สิพ่นยาแล้วมื้อนี้
โอ้เพิ่นสิพ่นน้ำหมัก
พ่นน้ำหมักแล้วมื้อนี้
เหมือนคนต้องกินข้าวกินปลานะฮะ แล้วก็
รออากาศเย็น
แก่ตัวไปก็ ต้องกินวิตามินคือน้ำหมักสูตรสองรออากาศเย็นให้ยัง
นี่แหละซ้ำนี่ละฉีดได้แล้วนี่
ฉีด สีฉีดเมื่อนี่มันเนี่ย
ฉีดได้แล้ว
เอามารีวิวฉีดเลยนะ
มันเดมันแรงสองมือแล้วได้
เออถ่าสีเบิ้งฉีดแล้วเอาเอาขอบคุณครับ เอฟ ซี คลิปนี้ปิดคลิปไปก่อนจะไปดูนักเกียรติฉีดก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับเอาให้ดูน้ำยางเข้มข้นกัน ตึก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  โอ้ยผมมักหลายนะครับ สวัสดีครับ